<laughs> ชีวิตแมว แมวนี้เป็นสำลัก รักอาหารมากเลย เพราะมันจะชอบกินอาหารมาก มากเลยใช่ไหมครับ ดูนี่ครับ ไอตัวนี้มันชอบกินอาหารมากที่สุดเลยครับกราบสวัสดีครับทุกผู้ชมมากเลยนะครับ มาอยู่กับ ช่องว่างๆครับ ครับผมหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานหลาย หลายวันแล้ว แล้วครับผม นี่ มาเราจะมาแนะนำตัวแมวทั้งหมดครับ เพราะว่าคลิป vlog ไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วไม่ได้ถ่าย ตัวแรกครับผม พี่ใหญ่สุดนะครับ ก็คือป๊อปคอร์นนั่นเองป๊อปคอร์น จะมีลักษณะเหมือนตัวขาวทั้งหมดเลยนะครับ และหางมันจะดำอีกด้วย เดี๋ยวขอส่องก่อนนะครับ นี่ครับ หางมันจะดำแบบนี้ และคุณจะสังเกตไหมว่า ไอ้ตรงหูซ้ายเนี่ยมันจะมีจุดดำอยู่ เป็นจุดประจำวันของมันครับผม นะดูครับ ผม ตัวนี้นะครับเป็นแมวสายพันธุ์
ไทย
สายพันธุ์ขาว ครับแต่ มีจุดดำนิดหน่อย
ลงลง
ครับก็คือจุดดำสองจุดเลยนะดูนะ <laughs> ปิดพัดลมเองก็ได้ด้วย ครับ ครับ ตอนนี้แมวผมก็เถื่อนมากเลยครับ เราไปดู น้องเล็กกันดีกว่าครับผม ว่าผมเนี่ย มีแมวทั้งหมด3ตัว ครับผม น้องเล็กสุดฮะ อยู่ไหนนะ ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้ไม่น่ามีนะ ก็ไกล ลูก ก็ไกลลูก ไก่ อยู่ไหนนะ ก็ไก่เอ้ย เฮ้ยผมจะมารีวิว พอดีว่า เก้าไก่มันหายไป มารีวิวตัวนี้กันดีกว่าครับ ตัวนี้มันชื่อว่ามันนี่ครับผมมันนี่เป็นแมวที่ถูกลุมล้อมไว้ด้วยไอ้ป๊อปคอร์นกับไอ้เจ้า เก้าไก่อ่ะนะเพราะมันมีแมวสามสีไงมันเป็นตัวเมียแล้วก็มีแมวสามสีก็คือสีแรกก็คือ สีส้ม สีที่สองสีดำสีที่สาม สีขาวคุณจะเห็นไว้ว่า หางของมันนี่เนี่ย จะมีสามสีครับตรงนี้เป็นขาวอันนี้ดำอันนี้ส้ม ส้มครับตามนี้ตามต้นฉบับเลยนะ ดูไปเก้าไก่กันดีกว่า ครับไปที่เก้าไก่นะเราจะมารีวิวหมาด้วย หมาเดี๋ยว อยู่ไหนเอ่ย เข้าไก่แมว ไก่อยู่ไหนเอ่ย ไก่ กูไก่ อยู่ไหน ก้าวไกลอยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้ไม่น่ามีนะครับ นี่เป็นห้องกองส่วนตัว นี่มันห้องส่วนตัวของผมครับ หายไปไหน หายไปไหนก่อนฮะ เดี๋ยวเราไปถามผู้ปกครองของมันก่อนนะฮะ สวัสดีครับก้าวไกลอยู่นะครับ ก้าวไกลอยู่ไหนครับ เจอผลลัพธ์ก้าวไกลแล้วครับ โอเคมานี่ค่ะ ขอถ่ายหน่อยนะครับ
โอ้ติกูก็รู้รู้เพราะว่าโทรศัพท์
โอ เค แค่นี้แหละ <laughs> นี่คือแมวตรงนี้ครับผมชื่อว่าก้าวไก่ครับผม
กูก็เลยบ่ กูก็ได้แบบว่า
หัวดำดำแล้วก็ตัวก็ดำหางก็งอครับผม
รู้ว่ามัน
ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ถูกรังแกน้อยมากครับ
รู้แค่ว่ามันส่วนต่าง
เพราะว่า มันตัวใหญ่ มันตัวเล็กที่สุด ในบรรดาแมวเลยครับเพราะว่า มันชอบกินอาหารแบบน้อยมากๆมันกินแค่เปียก
เออเออ
เปียกเองครับ มาเราจะมารีวิว หมากันนะครับ ผมครับ โอเค มารีวิวหมากันนะครับ รีวิวแมวด้วยแล้วก็รีวิวหมา นะครับผม เนี่ยครับหมาตัวนี้ครับชื่อว่าโอชินะฮะแล้วผมตั้งนามสกุลมันใหม่ด้วยครับโอชิซูชิด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นชื่อที่เราทางเราตั้งชื่อให้ครับ ทางคลิปเราเนี่ย คุณจะลักษณะมันไว้ว่ามันเนี่ย ไอโอชิเนี่ยมันจะมีแมวมันจะเป็นเหมือนไอ้ก้าวเลยครับ มันจะเป็นหางมันจะเป็นตัวแบบดำนะฮะหัวดำตัวดำแบบนี้ขาก็ดำครับ หัวก็ดำครับ หัวไปว่าอะไรครับก็คือลบคำไม่เหมาะสมยังไงครับ ครับ นี่ครับไปที่ห้องเลยเข้าไปที่ห้อง ว้าว ผ้าปูที่นอนก็แมวอีกด้วยครับ พามาดูสิครับ นี่ไงป้าผ้าปูที่นอนก็แมว โอ้โห อันนี้เตียงเล็กสุดนะอันนี้ตรงนี้เตียงใหญ่สุดกำลังก่อสร้างขึ้นมาและตรงนี้ก็มีพี่ใหญ่อีกด้วยป๊อปคอร์นของเรานั่นเอง เนี่ยครับ สำหรับนี้ก็จบเป็นแค่นี้นะครับผมขอบคุณในการรับชมคลิปกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย